Guten Tag zusammen กลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะในประเทศเยอรมนีนะคะ มีประโยค 3 ประโยควันนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่กำลังเรียน A2 อยู่นะคะ ประโยคแรกนะคะ กรณีที่เราอยากจะขอไปนั่งเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> เราบังเอิญไปเจอคนที่แบบหน้าตาดีอยากนั่งด้วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนแก่หรือใครก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่าอยากจะขอนั่งนะคะ ประโยคแรกก็ต้องทำการขอโทษก่อนเนาะ แล้วก็ใช้เป็นตัว respect นะคะ ใช้เป็นตัว C นะคะ C ตัวใหญ่ Entschuldigung Sie, kann ich bitte hier sitzen? Entschuldigung Sie, kann ich bitte hier sitzen? หรือจะใช้ประโยคที่ 2 ก็ได้นะคะ Ist dieses Platz noch frei? Ist dieser Platz noch frei? ตรงนี้มีที่ว่างตรงนี้ยังว่างอยู่ไหม ถามไปได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่นั่งอยู่เพื่อนๆจะตอบว่ายังไงคะ กรณีที่ว่าง Ja, gerne หรือว่า Natürlich du kann ดูไม่ได้สิ เราต้องตอบว่า Sie นะคะ เขาถาม Sie เรากลับมา เราต้องตอบ Sie กลับไปนะคะ Sie kann hier sitzen นะคะ Sie kann hier sitzen คุณสามารถนั่งตรงนี้ได้นะคะ กรณีที่มันว่างนะคะ โอเค